ครอบครองที่ดินของคนอื่นโดยเข้าใจผิดว่าเป็นที่ดินของตนเองจะได้สิทธิ์โดยการแย่งการครอบครองจริงเหรอสวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ที่ดินหลายแปลงนะครับบางทีตั้งอยู่ติดกันแต่เราไม่เคยรู้แนวเขตจนที่ดินบางแปลงนะครับมีการทำลุกล้ำเข้ามาในที่ดินของคนอื่นนะและคิดว่าเป็นที่ดินของตัวเองทำมานานเลยนะฮะหรือแต่บางแปลงนะครับมีการทำขนาดเลขโฉนดสลับกันเลยนะฮะแปลงนี้มาอยู่ตรงนี้แปลงนี้มาอยู่ตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนการครอบครองต่อเนื่องกันมาหรือแม้กระทั่งที่ดินบางแปลงนะฮะแนวเขตไม่ชัดเจนมาเป็นนสสามภายหลังจะขึ้นเป็นโฉนดมีการไปขอรังวัดออกโฉนดปรากฏว่าที่แปลงข้างๆได้เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งแต่ที่แปลงซึ่งอยู่ติดกันหายไปครึ่งต่อครึ่งเหล่านี้ก็เกิดถือเป็นปัญหาในการโต้แย้งที่ดินในประเทศไทยเยอะมากซึ่งเรื่องนี้ถามว่าในการที่เราไปครอบครองที่คนอื่นโดยเข้าใจว่าเป็นที่ของเราเองเนี่ยจะได้สิทธิ์โดยการแย่งการครอบครองของคนคนนั้นน่ะจริงเหรอซึ่งเรื่องนี้นะฮะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็ได้ระบุไว้นะครับในมาตรา หนึ่งสามแปดสอง ซึ่งกำหนดว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่น โดยสุจริตนะครับสงบเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ครอบครองครบสิบปีนะครับถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ผู้นั้นครอบครองครบห้าปีผู้นั้นได้กรรมสิทธิ์ ตรงนี้คือเป็นมาตราซึ่งกำหนดให้บุคคลซึ่งครอบครองที่ของคนอื่นหากเป็นการครอบครองโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของครบตามเงื่อนไขจะได้กรรมสิทธิ์ในที่ตรงนั้นนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นกฎหมายที่นำมาใช้แย่งกันค่อนข้างเยอะมาก การครอบครองที่นะฮะต้องมีเจตนายึดถือเพื่อตัวเองและการที่ไปครอบครองที่ดินของคนอื่นโดยเข้าใจว่าเป็นของตนเองบอกเฮ้ยแล้วตกลงกฎหมายให้ถือว่าเป็นการแย่งการครอบครองได้ไหมนะฮะและจะนับระยะเวลาเมื่อไหร่ ตรงนี้นะฮะตามหลักกฎหมายถ้าเราแปลตรงๆแล้วนะฮะศาลเคยวางแนววินิจฉัยไว้นะครับว่าในกรณีว่าครอบครองที่โดยเข้าใจว่าเป็นของตัวเองแต่กลับกลายเป็นที่ของคนอื่น ทางกฎหมายก็ถือว่าเป็นการเจตนาเพื่อจะยึดถือเพื่อตัวเองนะฮะเพราะว่าคำว่าเจตนายึดถือเพื่อตนสุจริตเปิดเผยตรงนี้ศาลก็วินิจฉัยให้ว่าเป็นการครอบครองโดยเจตนาที่จะยึดถือเพื่อตัวเองเมื่อครอบครองครบสิบปีนะฮะกรณีที่ดินตรงนี้ผู้ครอบครองจะได้กรรมสิทธิ์เลยนะฮะโดยการแย่งการครอบครองปรปักษ์ตามมาตราหนึ่งสามแปดสองทันทีนะถ้ามีการครอบครองทำประโยชน์ต่อเนื่องกันมาซึ่งตรงนี้มีแนวฎีกานะฮะ ยืนยันนะฮะว่าการครอบครองทรัพย์ซึ่งเข้าใจว่าเป็นของตนเองเนี่ยสามารถที่จะนับการครอบครองปรปักษ์ได้นั่นคือฎีกาที่ สองห หกสี่หนึ่งทับห้าสิบ ซึ่งฎีกาตรงนี้ระบุว่าการครอบครองที่ดินโดยเจตนาเป็นเจ้าของแม้จะเข้าใจว่าเป็นที่ดินของตนเองนะฮะก็ถือเป็นการครอบครองที่สามารถที่จะนับระยะเวลาการครอบครองปรปักษ์ได้ มิใช่เริ่มนับตั้งแต่ที่จำเลยรู้ว่าที่ดินพิพาทที่จำเลยครอบครองนั้นเป็นที่ดินของโจทก์ เพราะถือว่าการครอบครองโดยสงบเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามแปดสองแล้วนะฮะก็ต้องถือว่าถือว่าเป็นการครอบครองโดยเจตนาเป็นเจ้าของแล้วตามมาตราหนึ่งสามแปดสอง ฉะนั้นการครอบครองนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ของเราหรือที่ของใครถ้าเจตนาที่จะครอบครองเพื่อตนเอง เมื่อครบสิบปีในกรณีเป็นโฉนดถ้าเป็นนสสามแค่ปีเดียวนะฮะเจตนายึดถือเพื่อตัวเองผู้นั้นจะได้สิทธิ์โดยการแย่งการครอบครองจากผู้อื่นทันทีนะตรงนี้เราอยู่เฉยไม่ได้แล้วต้องไปตรวจเช็คนะฮะที่ดินเราแนวเขตถึงตรงไหนยังไงถ้ามีคนอื่นลุกล้ำมาทำโดยเข้าใจว่าเป็นที่ของเขาสิบปีนะฮะโฉนดเปลี่ยนมือทันทีหนึ่งปีนสสามเปลี่ยนมือทันทีมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายนนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้อีกเช่นเคยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ